สวัสดีครับ ผมก็ขอแนะนำเรื่องใบพัด สำหรับคอยแอร์นะครับ ใบที่ผมกำลังทำอยู่ขณะนี้ก็คือใบพัดแก้ปัญหาอย่างหนึ่งสำหรับช่างแอร์นะครับ มีนักธุรกิจท่านหนึ่งเป็นผู้จำหน่ายแอร์แล้วก็นำเข้าแอร์รายใหญ่ของประเทศไทยนะฮะประสบปัญหามากก็คือแอร์ติดบนตึกสูงอาคารสูงนะครับ ที่ด้านนอกของตัวอาคาร outdoor ด้านนอกที่มีตัวระบายความร้อนที่เป็นใบพัดลมมีคอยคอนเดนเซอร์คอยร้อน ทำการระบายอากาศตรงนี้เป็นปัญหาอย่างมากคือลักษณะใบพัดที่ใช้งานนะครับมีปัญหาคือฉีกขาดนะฉีก ตัวใบด้านฉีกไปเลย นะใช้ไปพักมันก็จะฉีกขาดหรือว่าก้านใบนี่ก็หักงอเนี่ยเจอปัญหาเยอะมากนะครับ ได้มาปรึกษานำปัญหานี้มาปรึกษาผมว่าจะแก้ปัญหาอย่างไร สั่งใบพัดจากต่างประเทศเข้ามาก็ราคาค่อนข้างจะสูงแต่ก็ว่าไม่ใช่ว่าจะแก้ปัญหาได้ก็ยังแก้ปัญหาไม่ได้เสียเงินแพงๆซื้อใบพัดเข้ามาก็แก้ปัญหาไม่ได้มาปรึกษาผมว่าทำอย่างไรบ้าง ก็เลยโอเคถ้าปัญหานี้เกิดขึ้นมา มันมีแก้ได้นะครับก็คือเราออกแบบใบพัดใหม่เลยดีไหมผมจะตัดซี่ใบให้ซี่ใบตัวนี้ตัดใหม่ให้ดีไซน์ใบใหม่ให้ใช้วัสดุที่มีความเหนียวเยอะกว่าเมืองนอกเขาก้านใบเนี่ยก็ใช้ก้านใบที่เหล็กที่ดีเกรดดีแข็งแรงกว่านะครับก็ลอง modify ทำดูว่าของไทยทำนั้นคุณภาพเขาดีกว่าต่างประเทศอย่างไร หลังจากนั้นผมก็ได้ทดลองทำไปเมื่อประมาณ6เดือนที่แล้วนะครับ ปรากฏว่าแก้ปัญหาให้เขาทำทั้งหมด20ใบทดลองใช้ไปก่อนบนตึกสูงถอดลงมาให้แล้วผมทำการแก้ไข เดือนนี้เดือนที่6พอดีนะ มาสั่งเข้ามาเพิ่มเติมอีกนะครับ อีกชุดหนึ่ง หลายร้อยใบทีเดียวคราวนี้เพื่อมาแก้ปัญหาเพราะว่าใบพัดแต่ละล็อตที่นำเข้ามาจากต่างประเทศนั้นขาดฉีกขาดทุกใบที่ใช้งานฮะใช้คู่กับของเราใน6เดือนที่ผ่านมาของเราปรากฏว่ายังแข็งแรงทนทานนะฮะลักษณะใบซึ่งการทำใบนั้นก็ไม่ได้ยากอะไรไม่ได้มีเทคนิคอะไรที่ลำบากเลยง่ายๆนะครับคือซี่ใบต้องมีความสมดุลในมุม360องศานะ ใบอันนี้มันมีจำนวนซี่ใบคือใบที่1ที่2ที่3ที่4ที่5ที่6 6แฉก6แฉกตัวเนี้ยแต่ละซี่ใบเนี่ยผมจะเพิ่มความหนาให้นะครับแล้วองศาใบก็จะทำให้มันกินลมได้ดีขึ้นปรับ มุมของมันให้ได้องศาได้กินลมมากขึ้นระบายความร้อนได้ดีมากนะครับประสิทธิภาพดีแล้วก็สิ่งสำคัญคือแข็งแรงทนทานราคาประหยัดกว่าของต่างประเทศที่นำเข้านะประหยัดลงได้ต่อใบหลายตังค์ทีเดียวนะครับ ถ้าสนใจนะครับเรามีทีมงานในการออกแบบนะท่านไม่ว่าจะท่านจะทำแอร์หรือว่างานพัดลมระบายอากาศใบพัดรุ่นไหนคอยแอร์อย่างไรปัญหาต่างๆที่เกิดกับช่างแอร์นะครับติดต่อมาที่ทีมงานเราได้นะฮะเดี๋ยวเราจะมีการ เก็บปัญหาที่ท่านเกิด ใช้งานเกิดปัญหาอะไรบ้าง และแก้อย่างไร เดี๋ยวทีมงานเราจะมาปรึกษากันว่า ควรแก้ใบพัดแต่ละประเภทแก้ด้วยวิธีไหนทำโครงสร้างใบพัดใหม่ไหมหรือปรับมุมปรับองศาปรับซี่ใบเหมือนลูกค้ารายนี้ที่มีประสบปัญหามาให้ผมแก้ไขก็คือปรับซี่ใบองศาใบ แล้วก็ เพิ่มความแข็งแรง เปลี่ยนวัตถุดิบเปลี่ยน material ของตัวใบพัดใหม่ให้มีความเหนียวและแข็งมากกว่า ใช้งานทนทานนะฮะ6 เดือนผ่านมาแล้วไม่เป็นไรนะครับ ผมคิดว่าตัวนี้ใช้ 5 ปี 10 ปีก็ไปพังนะฮะจนลืมผู้ผลิตไปเลยนะครับนะฮะ ต่างจากใบพัดที่มาจากต่างเมืองนอกที่ว่าใช้ได้ไม่นานค่อนข้างจะพัง ตอนนี้เขาทำเรื่องเคลมไปแล้วก็แจ้งไปที่ต่างประเทศแล้วว่าปัญหาเกิดอย่างนี้แก้ไขอย่างนี้นะฮะก็ใช้งานได้ดีปรับปรุงให้ใหม่ฉีกรอยฉีก ฉีกขาดนี่ร้าวขาดอันนี้ฉีกไปเลย พังนะความทนทานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เดี๋ยวไปดูใบตัวอย่างที่เราได้ทำไปนะฮะ อันนี้คือใบที่เราทำ ก็ผมได้แก้ปัญหาให้ ในส่วนของตรงใบพัดนะ ใบพัด จุดที่ฉีกขาดนะ ด้านนี้ ใบพัดได้มีการเสริมความหนาของตรงก้านใบตัวนี้ให้มีความหนามากขึ้นนะตลอดแนวมุมโค้งตัวนี้ก็จะหนาขึ้นสังเกตว่ามันที่หนาดุมตัวนี้ก็จะแข็งแรงนะฮะรูความหนาพวกนี้ได้วัตถุดิบ material ต่างๆ ก็จะปรับให้มันเหนียวขึ้น มุมใบองศาใบก็ปรับให้มันกินลมมากขึ้นนะตามนี้มุมใบ แล้วก็ความหนาของตัวนี้นะฮะก็จะมีความหนาที่มากขึ้นนะฮะ มันจะทำให้มีความแข็งแรงทนทาน แต่ว่าหนาก็ไม่หนาเกินพิกัดค่าของตัวมอเตอร์ที่ผมได้แจ้งไปแล้วนะครับว่าการวิ่งของใบพัดที่ดีประสิทธิภาพที่ดี ไม่ควรให้มันมอเตอร์รับภาระโหลดมากเกินไปนะไม่ควรมากเกินกว่า 80% นะฮะอันนี้เราเผื่อค่าไว้นะ ตัวนี้คือตัวที่ออกแบบและแก้ปัญหา ใช้งานได้ดีฮะตัวนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นก็ แก้ได้นะ แก้ได้อย่างดีมากเลยนะครับสำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องแอร์เรื่องใบพัดทุกประเภทนะครับที่ใช้งานแล้วเกิดปัญหาไม่ว่าจะใบที่ใช้ในประเทศ ใบที่นำเข้าจากต่างประเทศ ส่งมาได้เดี๋ยวทีมงานเราจะดูแลและแก้ไขปรับปรุงให้มาปรึกษากันได้นะครับ ติดต่อได้ที่ทีมงานเราได้เลยครับ